ดีนะครับ แล้วก็คำภาษาไทยใหญ่พูดว่าใหม่สูงขานะครับ ก็ผม JCBL หรือว่าครูใจปืนลีนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง 5 อันดับคนไทยที่คนไทยใหญ่ชอบมากที่สุดประจำปี 2020 นะครับ อันที่จริงผมอยากจะจัดทุกปีนะ แต่รายการผมเพิ่งจะมีปีนี้เอง ก็คนเหล่านี้เนี่ย ที่คนไทยใหญ่ชอบเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าชอบเพราะหน้าตาว่าเขาสวยเขาหล่อไม่ใช่ชอบเพราะว่าเขาเป็น ผู้หญิงที่เซ็กซี่นะครับ แต่ที่คนไทยใหญ่ชอบนั้น เพราะว่าเขาเหล่านี้เนี่ยเป็นคนธรรมดา แต่การกระทำของเขานั้นเปรียบเสมือนฮีโร่ในดวงใจของคนไทยใหญ่ แล้วก็ สามารถพึ่งพาได้ในยามที่คนไทยใหญ่เป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นเขาสามารถช่วยเหลือเราในทางด้านของจิตใจ หรือว่าในด้านของสิ่งของต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น 5 อันดับบุคคลที่ผมจะเล่าต่อไปนี้มีใครบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่อันดับที่ 5 เลยนะครับ อันดับที่ 5 นั้นได้แก่ นักแสดงตลกรุ่นใหญ่ของคนไทย น่าจะเป็นคนอีสานนะครับ ผมว่าเขาพื้นเพเขาน่าจะเป็นคนอีสานนะครับ คนนั้นมีชื่อว่าเหลือเฟือมกจกนะครับ ก็คือเหลือเฟือมกจกเนี่ยทำไมคนไทยใหญ่ถึงชอบนะครับ เขาเคยแสดงหนังไทยใหญ่หรอ ไม่ใช่นะครับ คน ท่านนี้เนี่ยเขาเป็นดาราตลกรุ่นใหญ่เนาะ แล้วก็ทีนี้เขาก็ออกมาทำ YouTube พอออกมาทำ YouTube แล้วเนี่ย ชื่อช่อง YouTube เขาว่าเหลือเฟือ Channel นะครับ ก็คือเขาเนี่ย เขาก็ถ่ายธรรมดาชีวิตของเขาธรรมดา เขาทำในสไตล์ของเขา แต่ที่คนไทยใหญ่ไปสะดุดตาหรือว่าไปชอบเขานะเพราะว่าเขาสะพายทุกๆคลิปที่เขาไปถ่ายเขาจะสะพายย่ามอันหนึ่ง ย่ามอันนี้เนี่ย ซึ่งถ้าคนไทยดูแล้วก็อาจจะเป็นย่ามธรรมดา แต่คนไทยใหญ่เห็นว่ามันมีเขียนไว้ว่าใหม่สูงค่ะ ก็คือหมายถึงว่าสวัสดีครับ เป็นย่ามที่มีธงชาติไทยใหญ่ แล้วก็เป็นย่ามที่เขียนหนังสือภาษาไทยใหญ่ เพราะฉะนั้น ด้วยความที่เจ้าตัวรู้ตัวหรือเปล่าว่าย่ามที่กำลังใส่อยู่นั้นเป็นย่ามไทยใหญ่ หรือว่าอยากจะสื่อออกว่า ผมรักคนไทยใหญ่นะ หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แต่ คนไทยใหญ่นั้นได้ใจคนไทยใหญ่ไปแล้วเต็มๆ เพราะว่าทุกคลิปที่เขาถ่ายเนี่ยเขาจะสะพายย่ามอันนี้ไปตลอด อันนี้คือการกระทำที่ เขาเรียกว่าอะไร การกระทำที่แบบธรรมดาแต่ไปสะดุดตาเข้ากับคนไทยใหญ่แล้วก็คนไทยใหญ่ชอบนะครับ คนที่ 5 ชื่อ เหลือเฟือจกมกเรามากันที่อันดับที่ 4 นะครับ อันดับที่ 4 นั้นเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้าแอดคาราบาวของเรานั่นนะครับน้าแอดคาราบาวของเราทำไมถึงมาตกอยู่อันดับที่ 4 นะครับ อันที่จริงน่าจะไปตกอยู่อันดับที่ 1 นะครับ แต่ น้าแอดคาราบาวนั้นเขาเคยร้องเพลงเพลงหนึ่งชื่ออัลบั้มว่าน่าจะเป็นไม่ น่าจะเป็นชื่อว่าบางระจันไทยใหญ่หรือเปล่า ผมไม่ทราบนะครับ แต่ผมฟังตั้งแต่เด็กๆ แล้วล่ะ ซึ่งจะมีก็ไม่ต้องร้องไห้ หรือว่าชานสเตทหลายๆ หลายหลายๆ เพลงนะครับ คืออัลบั้มหนึ่งเนี่ย 12 เพลง 11 12 เพลงเนี่ยจะเกี่ยวกับคนไทยใหญ่หมดนะครับ ยกเว้นเพลงเพลงเดียวก็คือบางระจัน อันนั้นก็ไม่เกี่ยวกับเนื้อหา ไม่เกี่ยวกับคนไทยใหญ่ เขาร้องออกมาเนี่ยก็เนื่องจากคนไทยใหญ่ฟังแล้วรู้สึกว่า เออ คนไทยก็ยังไม่ทอดทิ้งเรานี่ ยังนำเอาประวัติศาสตร์มาเล่าผ่านสื่อออนไลน์ เพราะว่าสมัยนั้น <laughs> YouTube ยังไม่เข้าเนาะ ก็คือนำมาเล่าผ่านแผ่นซีดีนะครับ ก็คือได้ใจคนไทยใหญ่ไปเต็มๆ แล้วก็คนไทยใหญ่ชอบ คนไทยใหญ่มักจะไปเห็นเขาไปถ่ายรูปกับเจ้ายอดศึก ถ้าวันชาตินี่แทบจะทุกปีเขามักจะไปถ่ายรูปกับเจ้ายอดศึกกันนะครับ อันนี้ก็ได้ไปที่อันดับที่ 4 นะครับ แล้วก็เขาน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ทำให้คนไทยหลายๆ คนก็ได้ดูคลิป ได้ดูเพลงของเขาแล้วเนี่ย ก็ทำให้คนไทยรู้จักคนไทยใหญ่มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นอันดับที่ 4 นะครับ แล้วทีนี้ก็มาดูกันที่อันดับที่ 3 นะครับ อันดับที่ 3 นั้นได้แก่ครูจิ๊บนะครับ มีใครรู้จักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่คนคนนี้ ท่านเนี้ยเพิ่งจะดังปี 2020 นี่เองนะครับ เขาชื่อครูจิ๊บนะครับ ครูจิ๊บ เมื่อก่อนเขาเนี่ยก็มีกิจกรรมหลายอย่างแหละ แต่เขาเป็นครูที่สอนรำนาฏศิลป์นะครับ นาฏศิลป์ก็คือรำไทยทั่วไปนี่แหละ แล้วบังเอิญเขาก็ไปพูดลงคลิป ไปพูด ตอนแรกๆ เขาก็พูดเรื่องทั่วไปแหละ เขายังไม่ดัง พอเขาเริ่มจะดังก็ตอนที่เขาเล่าประวัติของชนกลุ่มน้อยต่างๆ ในสหภาพเมียนมานะครับ ก็คือเริ่มจากกะเหรี่ยง แล้วก็มาฉาน แต่กะเหรี่ยงนั้นไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ พอมาเล่าเรื่องของคนไทยใหญ่ ปรากฏว่าได้รับความนิยมสูงสูงมาก คนติดตามเขาเยอะขึ้น ทีนี้เขาก็เริ่มแบบเอาใจ เริ่มจะกลับมาเอาใจแฟนคลับด้วยการไปหา เขาเรียกว่าอะไร ไปหาคำศัพท์ไทยใหญ่ แล้วก็เอามาสอนต่อ เอามาบอกต่อคนไทย เอาเรื่องของวัฒนธรรมคนไทยใหญ่มาบอกต่อเรื่อยๆ จนได้ใจคนไทยใหญ่ไปเต็มๆ ตอนนี้คนติดตามของเขาเยอะมากนะครับ ส่วนหนึ่งเกินกว่าครึ่งเป็นคนไทยใหญ่ เพราะว่าเขาเอาวัฒนธรรม หรือว่าเขาจะเข้าข้างคนไทยใหญ่ เขาจะมาพูดเข้าข้างคนไทยใหญ่ มาพูดให้กำลังใจคนไทยใหญ่ มาพูดทำให้คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักคนไทยใหญ่นะครับ อันนี้ก็ได้ใจคนไทยใหญ่ไปเต็มๆ ได้อันดับที่ 3 นะครับ มาดูกันที่อันดับที่ 2 นะครับ อันดับที่ 2 นั้น บุคคลคนนี้เป็นนักการเมืองนะครับ แต่เรื่องที่ผมมาเล่าหรือว่าที่คนไทยใหญ่ชอบนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางการเมือง เราไม่ได้ยุ่งกับการเมือง แต่เกี่ยวข้องที่การกระทำที่เขามีต่อคนไทยใหญ่นะครับ ก็คือคนคนนี้ชื่อช่อพรรณิการ์นะครับ ผมว่าหลายๆ ท่านอาจจะรู้จัก แต่ไม่ต้องมาด่าผมนะครับ ว่าผมเชียร์พรรคนั้น คนไทยใหญ่เชียร์พรรคนั้น ไม่ใช่นะครับ ก็คือเขาเนี่ยที่คนไทยใหญ่ชอบเขาเนี่ย เขาเนี่ยเคยขึ้นดอยไตแลง ขึ้นไปสวมชุด แบบทหารหญิง แล้วก็คือไปนำเสนอข่าวคนไทยใหญ่ เพราะว่าข่าวคนไทยใหญ่ข่าวที่เป็นวันชาติเนี่ยไม่ค่อยมีช่องไหนทำจริงๆ แต่พี่เขาขึ้นไปแล้วขึ้นไปทำแล้วก็สวมชุดไทยใหญ่แทบจะ 2-3 ปีติดกันแหละที่เขาทำเนาะ ผมก็จำไม่ได้ว่าปีไหนนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอพี่เขาเนี่ยเคยไปถึงตามแสนหวีตามเมืองหลวงต่างๆ เคยไปถ่ายทำวิถีชีวิตของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับ ก็ได้ใจคนไทยใหญ่ไปเต็มๆ ก็ตอนนี้ก็คนไทยใหญ่ก็ยังคงชอบเขาอยู่นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็มีข่าว มีคนจะฟ้องเขาว่าเขาไปใส่สวมชุดทหารไทยใหญ่ ก็มีคนจะฟ้องเขา แต่คนไทยใหญ่ยิ่งทำให้คนไทยใหญ่รู้จักเขามากขึ้น อันนี้ก็ได้อันดับที่ 2 นะครับ แล้วทีนี้เรามาดูกันอันดับที่ 1 ว่าเป็นใครนะครับ อันดับที่ 1 ได้แก่ ดุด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  ท่านนี้อยู่เชียงใหม่นะครับ เป็นคนเหนือนะครับ ซึ่งคนเหนือไม่เคยทิ้งคนไทยใหญ่ <laughs> นะครับ ก็คือคนคนนี้มีชื่อว่า ผมชื่อจริงเขาผมก็ไม่ทราบนะครับ ผมก็เคยดูคลิปเขาหลายๆคลิป ซึ่งพี่เขาทำคลิปเนี่ยก็ยาวมาก แต่ละคลิปเนี่ยอยู่ 2-3 ชั่วโมง พี่เขาทำคลิปเกี่ยวกับ เป็นยูทูบเบอร์เลยเนาะ ที่ทำคลิปเกี่ยวกับการสู้รบในรัฐฉานพวกเนี้ยเอามาเล่าเป็นภาษาไทย เกี่ยวกับคนไทยใหญ่เอามาเล่าเป็นภาษาไทยนะครับ เท่านี้เนี่ยคนไทยใหญ่ก็ติดตามอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ที่คนไทยใหญ่ติดตามเขาเนี่ยเพราะว่าเขาสามารถเป็นคนที่พึ่งได้ ถ้าสมมติว่าคนไทยใหญ่ถูกเอารัดเอาเปรียบเนี่ยไปแจ้งเขาได้เลย เขาจัดการกับเจ้าหน้าที่ตรงนั้น นะครับ เขาจัดการเจ้าหน้าที่ตรงนั้น สมมุติว่าผม ทำบัตรแล้วโดนโกงไปแจ้งเขาได้เลย เขาสามารถช่วยคนไทยใหญ่ได้ นี่นะครับที่เขาสามารถ เอาใจหรือว่าอยู่ในใจคนไทยใหญ่ไป เพราะว่าเขาชอบช่วยเหลือคนไทยใหญ่นะครับ ก็เขาพูดจริงทำจริงนะครับ เขาชื่อเต่านินจานะครับ ชื่อเพจของเขาน่าจะเป็นเต่านินจา หรือว่าเต่านินจา หรือว่าใน Facebook เขาน่าจะเป็นเต่านินจา กับ ในช่อง YouTube เขาน่าจะชื่อสะกิดข่าวนะครับ สะกิดข่าว สะกิดข่าวเต่านินจา ประมาณนี้นะครับ พี่เขาเนี่ยเป็นคนเก่ง ผมยังนับถือพี่เขาอยู่เลยนะครับ พี่เขาเนี่ยเป็นคนเก่งมากๆ ช่วยเหลือคนไทยใหญ่ในยามที่จำเป็นนะครับ ก็อันนี้คือ 5 อันดับคนไทยที่ผมยกมาที่คนไทยใหญ่ชอบในปี 2020 ถ้ามีใครที่ตกหล่นไป ผมก็ต้องขอโทษขออภัย แล้วก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดไปประการใด ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ที่หลักๆที่ผมอยากจะสื่อก็คือ หมายถึงว่าคนไทยยังชอบช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยใหญ่ ถึงแม้เราจะอยู่กันคนละประเทศนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณจากใจผมจริงนะครับ ขอบพระคุณมากครับ